皆さんこんにちは。私たちは Kodomo IT です。私はアイリンです。私はマーキーです。สวัสดีค่ะพบกับเราในช่อง Kodomo IT ค่ะหนูไอรินหนูมาร์กี้ วันนี้เราพับไซบีเรียนฮัสกี้กันนะคะ ไปเริ่มพับกันเลยพับน้องไซบีเรียนฮัสกี้นะคะ อุปกรณ์ในวันนี้ก็จะมีกระดาษโอริกามิในขนาด 15 คูณ 15 เซน อุปกรณ์เสริมในวันนี้ไม่มีนะคะ ไปเริ่มพับกันเลย ขั้นตอนแรกพับเป็นสามเหลี่ยมก่อน ทั้งสองข้างเลยนะ ก้าวออกมา แล้วเราก็หันไปฝั่งนี้ แล้วเราก็พับ แบบนี้สามมุมนะ ก้าวออกมาแล้วเราก็พลิกมาฝั่งนี้ แล้วเราก็พับ มาแบบนี้ จับตรงนี้แล้วก็มาชนตรงกลาง แบบนี้จับแบบนี้ แล้วก็ไปนี้มาชน เสร็จแล้วเราก็ตั้ง แนวตั้ง เสร็จแล้วเราก็ไปนี่ ให้มาชนกับตรงนี้ ตรงนี้ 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 แบบนี้ แล้วก็เปิดออกมา แล้วเราก็ พับ เข้ามาแบบนี้ ทั้งสองข้างเลย เสร็จแล้วตั้งแนวตรงอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ กดมาตรงนี้ แบบนี้ ชุบ ทำแบบนี้เลย ช่วย เสร็จแล้ว แล้วก็กดตรงนี้มาฝั่งนี้ เปิดทั้งสองข้างเลย ก็จะได้ชง สี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วเราก็เอามุมนี้พับขึ้นไปกดแค่ตรงกลาง ตรงนี้กดแค่นี้ แล้วเราก็เอามุมนี้พับลงมา ตรงกลาง แล้วเราก็พับกลับไป เอามุมตรงนี้มาชนกับตรงนี้ แล้วก็พับแบบนี้ แล้วเราก็ หมุนฝั่งนี้ ไปแบบนี้ แล้วเราก็พับ กดมุมนี้ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ ทำแบบนี้เลย ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะ เสร็จแล้วเราก็เอามุมนี้ พับเข้ามาแบบนี้ แบบนี้ ทั้งสองข้างเลยนะ กางออกมาแล้วเราก็หมุนมาฝั่งนี้ แล้วเราก็พับตรงนี้ตามยอย แบบนี้ พับมา แบบนี้ แล้วเราก็พับลง แบบนี้ พลิกมาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วเราก็เปิดตรงนี้นิดนึง แล้วก็มุมนี้ พับขึ้นมา แล้วก็พับกลับมา หมุนมาฝั่งนี้ แล้วก็มุมนี้พับขึ้นไป แล้วก็เอามุมนี้ที่เปิดได้พับลงมากลับมา ทำแบบนี้ฝั่งหนึ่งด้วยนะ เสร็จแล้วแล้วก็ เปิดตรงนี้ แล้วก็กดมุมนี้ จับข้างหลังให้ดี แล้วก็กด มุมนี้ พับตรงนี้ด้วยอย่าลืม แบบนี้ อาจจะยับยับหน่อยนะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ พับหัวมันขึ้นไป พับขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ พับอันนี้ลงมา
เสร็จแล้วเราก็หักคอมานิดนึง แบบนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็มา ดูตรงนี้ แล้วเราก็มุมนี้พับ กลับมา แล้วก็ทำให้มัน กลมๆนิดนึง พับลงมาแบบนี้ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะ เสร็จแล้วแล้วก็ พับขามาอีกข้างหนึ่ง ทั้งสองข้างเลย เสร็จแล้วแล้วก็ เอาหาง พับมาฝั่งนี้ แล้วเราก็เปิดตั้งมันนิดนึง แล้วก็เปิด แล้วก็พับยง แล้วเราก็ พับ แบบนี้ ขึ้นไป แล้วเราก็กางออกมา แล้วเราก็พับตรงนี้ พับขึ้นไป เอียงมาฝั่งนี้นิดนึง แล้วเราก็เอาตรงนี้พับลงมาตามรอย ยัดนิดนึง แล้วเราเอาฝั่งนี้พับเข้ามา แล้วเราก็พับหางมาลงมาแบบนี้ แบบนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาพับจมูกนิดนึง แล้วเราก็พับหูลงมาแบบนี้ นี่ แล้วก็เปิดข้างหลัง พับเข้ามา แล้วก็พับกลับมาแบบนี้ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะ แบบนี้ ชิง ก็เสร็จไปแล้วนะคะการพับหมาไซบีเรียนฮัสกี้
ฝูงไซบีเรียนฮัสกี้ของเราพร้อมวิ่งแล้วจ้า หากเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ
ถ้าชอบกด
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์สวัสดีค่ะ
ถ้าใช่กด
บ๊ายบายแคสเตเต